สวัสดีค่ะทุกคน แอดนั่งดูภาพเซตใหม่ของน้องเบสนะคะ ของการเป็น ซี อี โอ ของกาแฟดีว่านะคะ คือบอกได้เลยค่ะ ชุดนี้คืออปังสุดๆเลยนะคะ เป็นคุณหนูไฮโซสุดๆเลยค่ะ แอดทำให้แอดนึกถึงหนังเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่อง Tiffany เรื่อง Breakfast at Tiffany นะคะ คือแบบลุคนั้นเลยค่ะ สวยมากจริงๆค่ะแอดก็แอบหวังนะคะว่าวันหนึ่งน้องเบสจะได้มีโอกาสได้ไปเดิน Red Carpet ที่ต่างประเทศนะคะ ก็เพราะน้องก็มีศักยภาพทุกอย่างในตัวใช่ไหมคะ ที่สามารถจะทำได้ ก็หวังว่าวันนั้นก็คงจะมาถึงในไม่ช้านะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครจะสนับสนุนน้องนะคะ ก็สามารถไปสั่งกาแฟกันได้นะคะ ที่ร้านของดีว่านะคะ ใครได้ดูคลิปของพี่โตโน่กับน้องเบสไหมคะเมื่อวาน น่ารักมากเลยค่ะ เพราะปกติแอดก็เป็นแฟนคลับของโตโน่อยู่แล้วใช่ไหมคะ แอด แอดเคยเจอเขาที่สนามบินนะคะ ตอนนั้นยังไม่รู้จักนะคะว่า ตอนนั้นตอนที่เห็นคนมุงกันอยู่ก็คือไม่รู้ว่าโตโน่นะคะ แอดก็เลยเดินผ่านไป แต่พอเห็นเป็นโตโน่แอดก็ยืนต่อคิวเลยค่ะ เพื่อจะขอถ่ายรูปนะคะ ซึ่งโตโน่ก็น่ารักมากๆ เป็นเป็นกันเองกับแฟนคลับมากๆนะคะก็ไปสนับสนุนผลงานของเขาได้นะคะ เพลงแหวนดอกไม้นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ออกทาง YouTube แล้วนะคะ วันนี้พ่อบาสก็ไปด้วยนะคะ ซึ่งพ่อบาสก็ไม่ทิ้งลายของพ่อบาสนะคะ ก็คงจะยังคงตลกธรรมชาติตามสไตล์ของเขานะคะ ทำให้บรรยากาศแบบสนุกสนานเข้าไปอีกนะคะ
หาอะไรเราก็เป็นคน
ว่าเบสออกเพลงพ่อรู้ไหม
รู้อยู่แต่ไม่เคยฟัง
รู้ชื่อเพลงลูกไหม
แม่แม่ไม่ให้ดูกลัวพ่อไปโฆษณาก่อน
ชื่อชื่อเพลงว่า
เรื่องที่เธอไม่หลอก
เรื่องที่เธอไม่หลอก
ไหนวิเคราะห์สิคะคุณด็อกเตอร์
อ่ะบีบาสวิเคราะห์แหวนดอกหญ้าถูกแล้ว เรื่องที่เธอไม่หลอก
ชื่อเพลงอะไร
เรื่องที่เธอไม่หลอก
เรื่องที่เธอไม่หลอกเออไปรักผู้ชายคนหนึ่งมีเรื่องไหนบ้างที่เธอพูดความจริงบ้าง
อ่ะ
บอกมาดิ
อันนี้อันนี้นัดกันมาก่อนเปล่านัดกันมาก่อนเปล่า
เรื่องที่เธอไม่หลอกเธออยู่กับฉันมากี่กี่กี่ชาติเนี่ยเรื่องไหนบ้างที่เธอพูดความจริง ฮะพูดมาลองดู
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพ่อ
ไม่ไม่เขาต้องเป็นฝ่ายถามคุณ
เออใช่เลยเขาถามเลย
อ๋อโอเค
ก็ทุกคนก็สามารถเข้าไปฟังเพลงแหวนดอกหญ้ากันได้แล้วนะคะ ทาง YouTube นะคะ ซึ่งเพราะมากๆเลยค่ะ ไม่ ไม่ทิ้งลายของความเป็นโตโน่นะคะ ผู้บ่าวผู้สาวจากขอนแก่นก็เข้ามาอยู่ในวงการบันเทิง และก็มีชื่อเสียงก็หลายคนอยู่นะคะ ก็ยังมีโตโน่ มีพี่เวีย มีณเดชน์ใช่ไหมคะ แล้วก็มีคุณมิน แล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ สายเลือดชาวขอนแก่นนะคะ น้องเบสนะคะ แล้วก็ส่วนเพลงของน้องเบสนะคะ เรื่องที่เธอไม่หลอกก็หวังว่าทุกคนจะเข้าไปช่วยน้องปั่นวิวกันนะคะ แอดก็ยังคงเข้าไปปั่นวิวให้น้องอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ อยากจะให้น้องมียอดวิวเยอะๆนะคะ ถึงล้านวิวไปเลยค่ะ ส่วนเบสซิมก็คงยังปังต่อเนื่องนะคะ ก็ตอนนี้ก็กลายเป็นขวัญใจของชาวชาวโซเชียลกันไปแล้วล่ะค่ะ ทุกคนก็รักในความเป็นเบสซิมนะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
จริงจังให้ใคร อย่ากลับมาอีกได้ไหม ฉันขอให้ตัดใจ ไม่ใช่ไม่รักแต่พูดได้ไหม ไม่อยากเจอ